เทคโนโลยีใหม่ล่าสัตว์หน้าสด ล่าสุด ถูกแล้ว คือจริงๆอ่ะทุกๆปีก็จะมีการดูแลตัวเองในส่วนของเลเซอร์หน้านิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แน่นอนเทคโนโลยีพวกนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Line Lifting ก็คือได้ยินว่ามันเหมือนแชมพูมากคือ 3 in 1 1 คือเขาบอกว่ามันละลายส่วนของไขมันใช่ไหมคะที่มีอยู่ในหน้า และ 2 พอมันน้อยลงแล้วหน้าเราก็ต้องกระชับให้เข้ารูปมากขึ้น สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องผิวสวยค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะไปไหนผิวตัวผิวหน้าสวย ถึงเราจะใส่หน้ากากออร่าเราทะลุหน้ากากมาเลยค่ะ มันเหมาะสำหรับเรามากอะเราก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นที่อยากจะเห็นว่าเฮ้ยผลลัพธ์มันจะเป็นไงจะสาวขึ้นอีก10 ปีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะรู้กันค่ะ คือมีปัญหาอะไรคือทุกอย่างสามารถยกไปด้วยแล้วก็คือได้เห็นชัดมากว่าตรงเนี้ยมันแบบเทียบ2ครั้งแล้วคือมันตื้นขึ้นพอหันข้างแล้วเรารู้สึกว่ากรอบหน้าตรงเนี้ยมันชัดขึ้นแล้วที่สำคัญก็รู้สึกว่าผิวมันตึงขึ้นแล้วก็รูขุมขนมันกระชับขึ้นด้วย